สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งนะครับผมชุดแต่งรอบคันนะฮะสำหรับตัว Fortuner Legender ใหม่ 2021 นะครับผมตัวนี้มาในชุด Vazooma XT นะฮะ ด้านหน้าจะเป็นสีโทนดำด้านตัดดำเงานะฮะแล้วก็มีตัวคลิปสีแดงนะฮะเป็นเพจพลาสติกสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถอย่างสวยงามนะครับผม ตัวนี้เองนะฮะจะเพิ่มมิติให้กับด้านหน้านะครับผม ลบตัวสีบลอนด์ออกไปนะครับ เพิ่มให้ตัวรถดูใหญ่และก็ ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผม ด้านข้างเองนะฮะจะมาพร้อมกับตัวครอบบันไดข้างนะครับผม เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านตรง ขอบนะครับผม เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถอย่างลงตัวนะครับผม แล้วก็ตัวด้านหลังนะฮะมาพร้อมกับท่อคู่นะฮะสไตล์ใบไม้นะครับทรงสปอร์ตนะฮะและก็คลิปสีแดงนะครับ รับกับด้านหน้าอย่างสวยงามนะครับผม ก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะตัดด้วยดำเงาเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะครับผมแล้วก็ยังมีตัว กันรอยท้ายนะฮะ Legender นะครับผม ตัดแดงนะครับผม เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถอีกแบบหนึ่งนะครับผม พาดูรอบคันกันนะครับ ท่านใดขับ Fortuner Legender อยู่นะฮะต้องการหาอะไรแต่งนะครับชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะครับผมก็สามารถที่จะติดต่อนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ที่ LK Auto ของเรานะครับผม มีไว้พร้อมบริการลูกค้านะฮะ ออกแนวหล่อๆสปอร์ตอย่างนี้เลยทีเดียวนะฮะขับไปไหนก็โดดเด่นนะครับผม เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวท่านเองนะฮะและก็รถของท่านดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยครับสวัสดีครับ